ห่วงหวานห่วงทรัพย์สินสลิงคาร
จงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานคำพ้นภพสามยำหนุ่มสาวน้อย
หน้าตาแจ่มช้อยงามแล้วทุกประการ
แค่เท่าหนังยานแต่ล้วนเครื่องเม็ดเอ็นใหญ่900 มันมาทำเค้นใจให้ร้อนให้เย็นไม่ขบทั้งตัวขนคิ้วก็ขาวในตา
น้อย9,000
เส้นผมบนหัวดำแล้วกลับงอกหน้าตาเว้าวอดูหน้าบาดเสียจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนเป็นสอนภาวนา
พระอนิจจัง
พระอนัตตาเราตันเกิดมาตั้งแต่จะตายผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นมีติดตัวไป
เป็นผีลูกเมียผัวรักเขาชักหน้าหนี
เขาเหม็นซากผีเปื่อยเน่าพุบพอง